บ่มีคนเบิ่งแม่ลูกในเบิ่งค่อยบ่ออกลูกมาลูกเบิ่งแม่กี่แม่ให้
แนวนั้นแหละ จะอยู่กับไผนี่อยู่คนเดียววะ
เออ นี่เบิ่งลูก นี่
เออเห็นแล้วนี่เห็นแล้ว
ดุนแล้วลูกเอ้ย
อยู่ผู้เดียวดน เขานะ
ไอ้นี่ไอ้เงินพ่อแม่เฮ็ด
เพื่อนพ่อเฮ็ดตะกี้นะ
ตะกี้ เออเฮือนอันนี้นอนบ่หลับ ยานปุยนี่
ยันฟุยบาดคอ อันนี้ค่อยหาทุนมาช่วยเจ้า อีตนเจ้า เพราะว่าได้รับปากกับเจ้าแล้วว่า สิช่วยเจ้าเพิ่นเอาเฮ็ดซีนนี่มาแกงบ่เคยกินจักเทื่อเจ้าน้อยค่อยสิไปหาในบ้าน ไปลมนำในบ้านเลยให้100,000ไปซื้อข้าวเด้อ
เคยไปชื่อข้าวไอ้คันใดนี่ลูกเอ้ย
เออ ทักทายสบายดีบรรยากาศยามเช้าที่บ้านสวงใต้ธรรมสมเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวตุ๊กเดินทางมาที่บ้านสวงจุดประสงค์ของการเดินทางก็คือเก่าเนาะก็มาเพื่อ ในคลิปวิดีโอก่อนที่บ่าวตุ๊กเดินทางมา เพื่อจะมาสร้างบ้านให้กับแม่เฒ่าคนหนึ่งก็คือ แม่ที่เพิ่นอยู่คนเดียวเนาะโดยอยู่ในกระต๊อบนี้ นี่ทางทีมงานเพิ่นกำลังเลื่อยไม้อยู่อาจจะมีเสียงนองนั้นเนาะ
แตงเลย
ฮะ
แตง
มักแตง อย่างน้อย อย่างน้อย เนี่ย ทีมงานกำลังช่วยเฮ็ดเฮือนหรือว่าสร้างบ้านให้ แม่เฒ่าเพิ่นเนาะ กำลังเริ่มเลย ถือว่าบ่ตุกจ้าง คนงาน หรือว่าทีมงานนี่4คน เนาะเพื่อจะเฮ็ดให้แม่เฒ่าเพิ่น จักหน่อยเดี๋ยวจังใดจังไปสัมภาษณ์เราเพราะว่าช่วงนี้มันยังนองอยู่ เดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์เด้อนางท่านี้เด้อ
เจ้า
โอ้เสาไม้เราคักอะไรเนาะ ยังคักมันเนาะเสานี้เนาะเสาไม่แดงหรอวะนี่
แม่น
แม่นปะ
เสาไม้แดงหมด
เสาไม่แดงหมดเลย นี่อันนี้คือทีมงานสร้างนะเฮาถือว่าลงมือมาเริ่มเข้ามาเฮ็ดมา อันนั้นให้เพิ่นมื้อนี้มาปลุกมาสร้างมื้อนี้เนาะ นี่พอให้เพิ่นได้อยู่ท่านผู้ชมเอ้ย นี่6เสา ก็พอให้มีบ่อน สนกลางแดดกลางฝนเพราะว่า ຊ່ວງນີ້ກໍຊ່ວງໜ້າຝົນแน่ละอีตนเพิ่นอันนี้คือเฮือนหลังเก่าเนาะหลังเก่าเพิ่นตัวนี้แม่นในคลิปวิดีโอก่อนเฮาม้างเฮือนหลังเก่าน่ะออกแล้วก็เอาปลูกเฮือนหลังใหม่ใส่บ่นี้เพราะว่าเพิ่นบ่มีพื้นที่หรือว่าบ่มีดินนี่อันนี้คือเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นยังอยู่นี่สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
บ้านชวน
บ้านชวน
โอ้ท่าค่อยจักมือแหละบ่มา
โอ้ยแต่เพิ่นตกท่านี่ลูกก็นอนอยู่แม่ก็นอนอยู่นี่ ไปเละเลยมันก็ช่วยแม่เฮ็ดเฮือน ไปหามันเบาไปเปิ้นตก
เออ
กะแห้งแดดแต่ไปเฮ็ด
บ่
อยู่บ้านในเบาแม่นี่
ว่าแนวใด
เบาไปลูกบ่เฮ็ดนอนบ่ได้ไปห้ามเปิ้นตกนานไปบ่ได้หลาย
หลายมื้อหลายมื้อหลายวันเนาะ
เออ
คิดว่าค่อยบ่มาแล้วน่ะเนาะคิดว่าค่อยคิดตัวบ่
แม่บ่ปะบ่เว้าแม่มาเล็กหน่อยนะถาม
เขาเจ้าถามคนอื่นถาม
มาก็เล็กน้อยที่ถามอยู่ใส่มันก็เฮ็ดเฮือนมีนี่ตัวเอ้ยแม่เฒ่านี่บอกไปบ่ตัวมาอันเพิ่นตกนะอันไปเฮ็ดบ่ได้
<laughs> เออ
กิแม่เว้า
เออไทบ้านไทเมืองเราคิดว่าบ่ตุกคิดว่าลูกตัวแล้วเนาะลูกบ่มาช่วยแล้วเนาะ
บ่
ฝนตกยังคาเฮ็ดเฮือนให้เขาอยู่ปูนเซปูนพู้
เออ
หากันแล้ว แล้วก็ให้ทีมงานเขามาเฮ็ดก่อนเพราะว่าค่อยเวียกหลาย
เออ
ก็เลยมื้อนี้แล่นเขามาเบิ่ง
บ้านติตีแล้วลูกบ่เฮ็ดบ่
ฮะ
เฮือนบ้านติตี
ตาที
เออ
บ่พูนตะลิงพูนลูกเฮ็ด
บ้านแกงลีนบ้านตังอาแล้วลูกบ่
บ่อีกคนละทีมงาน
เออ
ลูกก็หาเฮ็ดอยู่เซโปน
เออ
อยู่ตะลิงแล้วก็บ้านแม่นี่
บ้านช่วงนี้
มันช่วงนี้เฮ็ดให้แม่
เออ
แม่ได้ดีใจบ่สิได้เฮือนใหม่
โอ้ยงามแม่เบิ่ง
งามบ่ เออถือว่าอันนี้เฮ็ดอาจสิบ่ใหญ่อาจสิบ่โต แต่ว่าก็พอให้เจ้าดีกว่าเจ้าอยู่เฮือนกระต๊อบจังซี่ค่อยก็อีตนเจ้า
เออ
ได้ไม่เท่าเด้อ
ห้ามนี่ไม่หมดอันแอะมัดกิน
หมดกินหมด
เออเอ้ยมานี่ไก่นี่บ้านนี่มางเฮือน
อืม
เออบ่มีให้กินเงินกาลูกให้ละชื่อข้าว
อืม
ให้กิน
ซื้อข้าวให้กิน
เออมางเฮือน
จ้างเขาม้างเท่าใดจ้างเขาม้างน่ะมีหยังแน่
ໝາແມ່ຜູ້ດຽວເຮັດກິນ.
ກິນໝາ?
ເອີ ໝາກະດຸໄປນຳກັນຢູ່ປ່າ ໝາແມ່ລ້ຽງນະ. <laughs> ແມ່ກະໄກ່
ມີໄກ່ຕົວໜຶ່ງ.
ເອີ ເກຍ ໜູກິນໝົດບ້ານ ໝົດ ໝູກະລ້ຽງ ໝູກະມ້າງເຮືອນນີ້ລະ.
ຈ້າງໝູ່ມ້າງເຮືອນ.
ເອີ
ຫາແຮງ ບໍ່ແມ່ນຈ້າງເນາະ.
ເອີ
ຫາແຮງໝູ່ມ້າງເຮືອນ.
ແມ່ກໍບໍ່ມີໃຫ້ກິນ ເອົາມາ ອຶດແຕ່ອາຫານນະລູກເອີຍ.
ອັນນີ້ຄືການສຳພາດແມ່ເພິ່ນເນາະ ແມ່ເພິ່ນກະມີແຕ່ເຮືອນຫຼັງເກົ່ານັ້ນບໍ່ມີຄົນມ້າງເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍຕ້ອງຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ເອົາໝາເນາະ ເອົາໝາ
ເອີ
ໝາທີ່ວ່າໄປໄຮ່ໄປສວນນຳຕະຫຼອດ.
ເອີ
ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ ຄັນຂ້ອຍຮູ້ນະ ຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າອັນຂ້າມັນຊ້ຳ ຈັກຊິຂ້າມັນເຮັດຫຍັງ.
ແຕ່ໜໍ່ໄມ້ກໍມີ ບໍ່ຢາກກິນ.
ເຂົາບໍ່ຢາກເນາະ ໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ມີ
ເຂົາຈະຢາກຈ້າຈໍ.
ເອີ ຈ້າຈໍກ່ອນ.
ຈ້າຈໍ ຈ້າຣວຍ
ຈ້າຣວຍ ຈ້າຈໍ ບລັອງ ໂດຍ ເຊີກະແມ່ອອນປະກິມກິເຈີ.
ເອີ
ຈ້າກ່ອນ.
ເງິນທີ່ບ່າວຕຸກໃຫ້ 100,000 ນະ ເອົາໄປຊື້ເຂົ້າມາປັນສູ່ເຂົາເຈົ້າກິນ. ແລ້ວນີ້
ໄປເຮັດກ້ອຍ.
ເຮັດກ້ອຍ ເຂົາເຮັດກິນຢູ່ໃສ? ເຂົາກິນຢູ່ນີ້ບໍ່? ຈ້າຢູ່ນີ້ບໍ່?
ເອີ
ຈ້າຕັງໃນ
ກາດກ້ອຍທີ່
ເອີ
ໃສ່ນ້ຳເຕ້ຍ
<laughs>
ອ້ຳກະຕະກີ້ລູກເຫັນຮະ.
ໂດຍ ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ອົດເອົາເດີ ອີກປະມານອີກ 3-4 ມື້.
ໂດຍລູກ
ອີກ 3-4 ມື້ຊິໄດ້ຢູ່ແລ້ວ. ອົດເອົາ ເພາະວ່າລູກກະບໍ່ມີເວລາໄປວຽກຕະຫຼອດ ເລີຍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງມາເຮັດນີ້ ມາເຮັດໃຫ້ແທ້.
ແມ່ບໍ່ເວົ້າໄປຕົວະ ແມ່ບໍ່ເວົ້າ ກູເຫັນແລ້ວເຈັບໃຈລູກ. ແຕ່ກໍພົບນຳກັນລະດີ.
ໂດຍ
ໃຫ້ແມ່ ໂອ້ ທຸກ.
ໂດຍ ຖືວ່າຜ້າຫົ່ມໝອນທີ່ລູກມາໃຫ້ປີກາຍນີ້ຍັງຢູ່ບໍ່? ຍັງຢູ່ເນາະ. <coughs> ຍັງບໍ່?
ຫົ່ມຍັງ
ຍັງເນາະ. ຜ້າຫົ່ມໝອນເດ້ ເອົາມາໃຫ້ປີກາຍ.
ໝອນລະຍັງ
ຍັງເນາະ. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ
ແມ່ນ
ອັນນີ້ຄືຄວາມເປັນຢູ່ຂອງແມ່ເພິ່ນເນາະ ທີ່ເຮົາໄດ້ມາເຫັນແລ້ວກະອົດອີ່ຕົນສົງສານເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍເປັນຄົນຄົນໜຶ່ງທີ່ວ່າສູ້ຊີວິດຢູ່ຄົນດຽວໃນຕູບນີ້ແຫຼະເນາະ. ອັນນີ້ເຮືອນຄົວບໍ່?
ເອີ ນີ້ແມ່ໜຶ້ງເຂົ້າ.
ໄປເບິ່ງເຮືອນຄົວເຈົ້າ. ນ້ຳນີ້ຕັກມາໃສນ້ຳນີ້?
ຕັກພຸ້ນ ຢູ່
ຢູ່ຫ້ວຍ.
ເອີ ໂອ້ ນີ້ກໍແມ່ເຈັບອັນນີ້ອັນກ່ອນ.
ເຈັບອີຫຍັງ? ເຈັບບ່າ.
ເອີ ເຈັບອັນນີ້ໜັກ.
ໂອ້ ໜັກ ແບກໜັກນະເນາະ.
ເອີ
ນີ້ ອັນນີ້ບ່ອນໜຶ້ງເຂົ້ານີ້.
ນີ້
ໃຊ່.
ຄືນນີ້
ນັ່ງໃນນີ້ແຫຼະ.
ນັ່ງຢູ່ນີ້ ນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະ ຂະໝົດ.
ຄຽງແລ້ວກໍຫັກແລ້ວ.
ເອີ.
ຊ້ອນສອງ ຊ້ອນສາມແລ້ວ.
ນີ້ກະແມ່ເອົາລວມໄດ້ກະໄດ້ໂຕ.
ໂອ້ໂຫ.
ໂອ້ ກັນ.
ໂອ້ ທ່ານຜູ້ຊົມ ພໍແຕ່ລົມຄົນບ່ອນເພິ່ນພັກເພິ່ນເຊົາ. ຄູ່ກະໝຸ່ນແລ້ວ ຄູ່ກະຂາດແລ້ວ. ນີ້ແຫຼະ
ໄປກິນເຂົ້າລູກ ກິນ.
ຮະ?
ກິນເຂົ້າ.
ຈ້າເຈີ ຈ້າເຈີ ກິນແລ້ວ ກິນມາແຕ່ເຮືອນ. ອັນນີ້ບໍ່ຕົ້ມນ້ຳເຈົ້າບໍ່ນີ້?
ນ້ຳກິນໃນລູກນີ້.
ຈະຕົ້ມກິນບໍ່?
ນີ້ນ້ຳ.
ໂອ້ ເດີກະເຕົ້າ.
ເອີ.
ໃສ່ຫຍັງແດ່ນີ້?
ຜັກອັນນີ້ແມ່ເອົາ.
ເອີ ຜັກໜໍ່.
ນາງຢູ່ເມືອງບອກແມ່ນີ້.
ເອີ ຫຍັງ? ໂອ້
ອັນນີ້ລູກຢາກເອົາມາແມ່ປາ.
ກົກຜັກຊຽນບໍ່ນີ້ ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນ ແຕ່ເບິ່ນ ແມ່ນຜັກຊຽນນີ້.
ຕະລັງທີ່ມາ ມາຢູ່ເມືອງເກ.
ໂອ້ ເຂົາໃຫ້ຕົ້ມກິນ.
ເອີ.
ປົວຫຍັງດີຫຍັງ?
ອັນວ່າໄປເຈັບ
ເຈັບແອວ.
ເອີ.
ເຈັບກະເພາະ ດີກະເພາະ.
ເຈັບອັນນີ້
ເຈັບຫົວ.
ເອີ.
ເອີ.
ເຈັບແອວ. ແມ່ກິນຄູ່ມື້ມາຈ່ອຍລູກເອີຍ ເຈັບ.
ມາເບິ່ງເຈົ້າຄືຕຸ້ຍໆເຕັມໆຂຶ້ນດຽວນີ້.
ອີຕຸ້ຍກິນເຂົ້າກໍແຊບ ອັນນີ້
ກິນເຂົ້າແຊບບໍ່? ບໍ່ແຊບບໍ່? ດຽວນີ້ຍັງກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບ.
ບໍ່ມີຢາກິນ.
ບໍ່ມີຢາກິນ. ເຮັດໃດຈະກິນຢາ ຈະກິນຢາກິນເຂົ້າແຊບນອນຫຼັບ.
ເອີ.
ອີຫຍັງອາຫານເຈົ້າກິນນັ້ນ? ຈາໂຣ
ທີ່ຈານີ້ມັກ
ນີ້ຈາມານີ້
ມັກຢາກກິນນະ ລູກເກັບນີ້.
ອັນນີ້ ໂອ້ ອັນນີ້ ໂອ້ ອາຫານເພິ່ນນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ມາອັນນີ້ເພິ່ນ
ນີ້ແມ່ປູກນີ້ ຄັນຢາກກິນແມ່ຂຶ້ນ.
ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວ ໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າກິນ ເອົາໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າ ໃຫ້ເຈົ້າກິນຫຼາຍໆ. ໂອ້ ໝາກນີ້ຈະເປັນດົກເນາະ ມັນຍັງບໍ່ສຸກເນາະປີນີ້ເນາະ.
ໄລ່ມາໝົດເນາະ ເອົາ ຍັງຜູ້ດຽວໄອ້ສຸກ.
ເອີ ຂາຍເນາະ ເອົາໄປຂາຍບໍ່? ໄປຂາຍຊື້ເຂົ້າບໍ່?
ຂາຍ ຄັນບໍ່ມີນີ້ຫຼາຍຄົນເອົາ. ແມ່ໃຫ້ອີຈື່
ເຮັດໄຮ່ຢູ່ບໍ່ປີນີ້? ແມ່ເຮັດໄຮ່ບໍ່?
ໄຮ່ ເອີຍ ໄປເບິ່ງ ເບິ່ງໃຫ້ແມ່.
ມີບໍ່ໄຮ່ນະ? ໄກບໍ່ໄຮ່ນະ?
ທາງລົດນີ້ເອີຍ.
ເອີ ທາງລົດເລີຍ.
ເອີ.
ເອີ ທາງຜູ້ດຽວບໍ່? ທາງກັບໃຜ? ເຮັດກັບໃຜ? ຕາສະໄລ.
ອ່ອນຄືເຮັດ.
ໂອ້ ເຮັດກັບກ້ອນ.
ລູກເຂີຍເຮັດ.
ແລ້ວເຮັດເຈົ້າລະເຮັດນຳເຂົາ. ໂອ້ ອັນນີ້ໝາກແຕງຢູ່ສວນບໍ່ນີ້?
ເອີ ແຕງໝາກສາລີລູກ.
ນີ້ໝາກແຕງເພິ່ນ
ໄປບໍ່?
ຢູ່ສວນ. ຮະ?
ໝາກສາລີ ໝາກແຕງຢູ່ຫັ້ນ.
ນັ້ນແຫຼະ ມື້ໜ້າອີກ ມື້ໜ້າຈັ່ງໄປ. ມື້ໜ້າຄ່ອຍມາ.
ຍັນອຶດ ໝາກອຶກ
ເອີ ກະດຶກ ກະດຶກ.
ເອີ
ເອີ ກະດຶກນີ້ ຊື້ ອໍ ໂນ ມື້ໜ້າ.
ນີ້ລູກຂ້ອຍນີ້ລ້ຽງ.
ນີ້ ຜູ້ນີ້ລ້ຽງເພິ່ນກັບລູກເຂີຍ.
ນາງແພງ.
ນາງແພງ. ລ້ຽງກັນເນາະ ກັບລູກເຂີຍເພິ່ນຢູ່ນີ້ ເຮືອນຫຼັງນີ້ ແຕ່ວ່າກໍຄືວ່າແຫຼະເນາະ ຄອບຄົວກະລຳບາກແດ່ ກະເພິ່ນກໍຢູ່ຄົນດຽວຫັ້ນນະ.
ໃຫ້ລູກຂ້ອຍນີ້ ຊິລີລະລາຍ ໝາກອຶ
ອຶກະຫຼາຍ
ແຕງມາມີທາງ
ໂອ້ຍ ຈາມລະ ຈາມຜິດຈາມຟີ ນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ສະພາບຄອບຄົວຂອງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນ ທີ່ບ່າວຕຸກມາອັບເດດເນາະ ນີ້ກະໜ້າຫົດຫູ່ໃຈເນາະ ທີ່ວ່າມາເຫັນແລ້ວ ກໍຖືວ່າໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອສ່ຳນີ້ ກໍຖືວ່າດີມົກດີໃຈຫຼາຍເນາະ ທີ່ລຸງເລີດເພິ່ນ ຫຼືວ່າພີ່ເລີດເພິ່ນໃຫ້ທຶນໃນການມາສ້າງສາພັດທະນາຄອບຄົວນ້ອງ ຄອບຄົວແມ່ເພິ່ນນີ້ເນາະ. ນີ້ທີມງານກໍກຳລັງເຮັດເລີຍຕອນນີ້ເນາະ ກຳລັງເຮັດກຳລັງສ້າງ ປຸກເຮືອນຫຼັງນີ້ ຄາດວ່າປະມານອີກ 3 ມື້ 3-4 ມື້ກໍໜ້າຈະສຳເລັດ. ເພິ່ນບໍ່ມີດິນບໍ່ມີພື້ນທີ່. ນີ້ແຫຼະບັນຍາກາດສົດໆທີ່ໝູ່ບ້ານເພິ່ນ ທີ່ເຮືອນເພິ່ນເອງເລີຍ. ອະໄລ ໃສ່ຫຍັງ?
ກູແຈໂດຍແນ່ ກູແຈໂດຍ.
ໂອ້ ບໍ່ມີຕິບເຂົ້າ.
ແນ່ ກູແຈ. ເອັດອະເຊາະເຈາະແນ່ຢາ. ອັນນີ້ ຄຸອັນນີ້ນັ່ງທີ່ເມືອງແນ່
ເອົາໃຫ້ເດ້.
ອັນລະທ້າຍຕິແມ່. ອາກີເຊັ່ນຕິວຽງກີຜາ ຜາເຈາະນາງ ໃນເຊັ່ນກະແມ່ນຜາໄປວຽງຜາ
ຝາກມາບໍ່? ອ້າວ ໄປໃສ່ນີ້ ຄ່າເຫຼົ້າຄ່າຫຍັງເຈົ້າ ທີ່ເຈົ້າໄປຊື້ໃຫ້ແຂກມາເຮືອນນະເດີ 100,000 ນີ້.
ເອົາມານີ້.
ໂຕມື້ ໂຕມາເຮືອນນັ້ນ. ນີ້ 100,000 ໃຫ້ນີ້. ເຂົາວ່າ 50,000 ຂ້ອຍໃຫ້ 100,000 ເລີຍເດີ.
ມາກະໜູຢືມ
ຢືມເຂົາ
ໄກ່ ຢືມໄກ່ກີແມ່. ເຫຼົ້າຫຳ.
ນີ້ ແມ່ ໃສ່ເຫຼົ້າເດີ. ທີ່ວ່າໃຫ້ເຂົາເຈົ້ານັ້ນ
ມາກີມາແມ່. ໄກ່ກີໄກ່ລູກເຂີຍຂ້ອຍ ໄປຂໍ.
ໂອເຄ ເອົາ ແນວນັ້ນນະແມ່ເຖົ້າເດີ. ດຽວລູກອອກໄປວຽກກ່ອນ.
ກັບມາ ມາບືນ
ມາມື້ນີ້ແຫຼະ ເອົາຝາກະເຕະມາເລີຍ ຄັນມັນມີລະຫາຊື້ມາເລີຍ.
ອັນໃດ?
ເບິ່ງຢາຢາກກິນເດ້.
ຢາຫຍັງ?
ກິນແຄບເຂົ້າເດ້.
ຮະ?
ກິນແຊບເຂົ້າ.
ກິນເຂົ້າແຊບ.
ເອີ.
ເອີ ຢາກິນເຂົ້າແຊບ.
ເອີ.
ເອົາ ໂອເຄ ໂອເຄ ດຽວຊິຫາເບິ່ງໃຫ້ເດີ.
ເອີ.
ຈັກປີແລ້ວແມ່ເຖົ້າອະ?
ຮະ?
ແມ່ເຖົ້າຈັກປີແລ້ວ?
ໂອ້ຍ ເສຍຕາຍເອີຍ ໂຕຈັກປີ?
ບໍ່ຮູ້.
ນີ້
ຕະດັງເລີຍ.
ປີຕະດັງມາ ແຕ່ຍ້ອນແຕ່ຢູ່ໄປຫຳ ແຕ່ຢູ່ກະປິງປິງຍ້ອນປິງ ກະຢາກຄືບັງເປີດ ທະຫານຕີ ພວກແມ່ກໍເຈັດ.
ແຕ່ຍົນພຸ້ນ ແຕ່ສະໄໝຍົນພຸ້ນ.
ເອີ.
ບໍ່ຮູ້ເລີຍແຫຼະ ແຕ່ສະໄໝຍົນ.
ອີນະດຸນຕະດຸນລູກເອີຍ.
ດຸນເນາະ. ເອົາ ໂອເຄທ່ານຜູ້ຊົມ ຄລິບນີ້ກໍເປັນຄລິບທີ່ບ່າວຕຸກເຂົ້າມາຕາມຕິດເບິ່ງການເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ກັບຄອບຄົວ ຫຼືວ່າໃຫ້ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນນີ້ ທີ່ເພິ່ນອາໄສຢູ່ຜູ້ດຽວ ແຕ່ກະລູກກໍຢູ່ຕ່າງຫາກດອກ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍບໍ່ກຸ້ມຢູ່ກຸ້ມກິນ ແລະ ອັນນີ້ກໍຄືຊີວິດເພິ່ນທີ່ບ່າວຕຸກໄດ້ມາຕິດຕາມພົວພັນເບິ່ງ 2 ປີແລ້ວເນາະ ກໍເລີຍໄດ້ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ກໍຄືທາງລຸງເລີດສຸພັນນັ້ນເນາະ ຮ້ານພະເຄື່ອງເລີດສຸພັນ ທີ່ເພິ່ນສະໜັບສະໜູນທຶນມາ ສະໜອງທຶນມາໃຫ້ບ່າວຕຸກນີ້ໄດ້ມາເຮັດເຮືອນ ພໍໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ຢູ່ໄດ້ພັກໄດ້ເຊົາເນາະ. ອັນນີ້ກໍເຮົາເຮັດຕາມຈຸດປະສົງເນາະ ຂອງບ່າວຕຸກທີ່ສະເໜີໄປ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍຕອບສະໜອງໃຫ້ບ່າວຕຸກມາເຮັດໃຫ້ ກໍຖືວ່າຂໍຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ. ເອົ້າ ຂອບໃຈເພິ່ນແດ່ ຂອບໃຈເພິ່ນແດ່ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ດີໃຫ້ຟັງ ຂອບໃຈລຸງເລີດເດີ.
ເອີ ຂອບໃຈລຸງເດີ
ທີ່ຊ່ວຍສ້າງເຮືອນໃຫ້ແມ່ເຖົ້າ ທີ່ຊ່ວຍ
ຊ່ວຍລູກ ຊ່ວຍແມ່ເຖົ້າເຮືອນນາງ.
ໂດຍ
ລູກເອີຍ
ສາທຸ
ຢ່າເຈັບຢ່າໄຫ້ເດີ.
ສາທຸ.
ໄປມື້ອື່ນລະ ອ່ອນຕອດເຖົ້າ ນີ້ໄງ ກ້າວເປີດເລະລາວນາໂຍະນາເທະກ່ອນຄືໄດ້ ອັນນີ້ອັນໄດ້ຮັກແພງແມ່ ແຕ່ແມ່ເກືອບໄອ້ຕາຍເດ້ລູກເອີຍ.
ໂອເຄ ອ້າວ ຢູ່ດີມີແຮງ ສາທຸ.
ສາທຸ ໂອເຄ ມີແຮງລູກເອີຍ.